เฮ้ยบุปผินขวดน้ำขาดคิตินคริสตัล
จ่อมแจ่ม
ไอสัตว์เก็บไม่ทัน เก็บไม่ทันหายต่อหน้ากูเลย
เอ่อมึงไป airdrop สี
น้ำเงินที่สลายหายไปแล้ว
ไปไหนต่อ
เอากูจุดไฟอยู่มีไฟอยู่กลางอากาศกูจุดไฟกลางอากาศ เอาตามมาตามมาใกล้ๆตามมาใกล้ๆจะได้ไม่ไม่พลาดกันตามมา ตอนนี้พิกัดคือต้องการไปภูเขาให้ได้
พวกเขาไหน
เขาหน้าเนี่ย
ไปปะล่ะ
น่าจะมีกิกาโนอยู่ระวังด้วยนะเตรียม stamina นกก็พอ
ไปปะล่ะ
ไปไปเอ้ยจะมาฟาร์มคิตตันตอนนี้จะมาฟาร์มคิตตัน
แล้วมึงบินเร็วทำไมวะบัส
ระวังด้วยนะ
นี่เอา airdrop ล่า airdrop ก่อนล่า airdrop ก่อน
ระดับยังไม่ลงพื้นเลย
นู่นนู่น airdrop เขียวไง
เกี่ยวยังไม่ลงพื้นเลยนะ ลงที่ไหนนะยังไม่ลงพื้นเลยนะ ลูกป่องอยู่กลางอากาศอะ ไอเต้มึงระวังไอ้เหี้ย Alpha Raptor สามตัวไอ้เหี้ยมึงระวังนะ
กูอยากเห็นหน้าตา Alpha Raptor ว่ะ
อือหือข้างล่างเนี่ยสามตัวไอออร่าสี่ตัวเนี่ยสี่ตัวเนี่ย
นะ
ยี่สิบบาทครับ
เล่นเลยเปล่า
เพิ่งเต้มีโบราณสถานโบราณสถาน
ได้
เปล่าอันนั้นยี่สิบอันนี้สิบห้าโบราณสถาน
แป๊บดิ
แป๊บนึงเฮ้ยจิงโจ้อ๋อจิงโจ้เอออยากจับอยู่จิงโจ้กระโดดสูงห้าฟุต
ไปดิ เฮ้ย
Alpha Raptor ข้างล่างเต็มเลย
เอา
มึงจะสู้กูเนี้ยมึงสู้ดิกูกูยอมดิเวลสูงเกิน
เปิดยังไงวะ อ๋อนี่ไงได้ละ จิงโจ้ จริงจังแต่ไม่จริงโจ้
Alpha Raptor เวลสูงมากอุ้ยเฮียให้เท่าไหร่เนี่ยห้าเลเวลเลยเหรอ
เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเนาะนี่ เอ่อเวลเวลสี่เอ็ดละนกกู
นกกูเวลร้อยสี่สอง ลาดอน เนี่ย
stamina อัพ stamina
Alpha Raptor เต็มเลยนะสี่ตัวเลย
แล้วก็อัพน้ำหนักอัพน้ำหนัก
อัพ stamina เยอะๆเต้น้ำหนัก stamina นกมึงอะ
เออ stamina กูสองร้อยยี่สิบ
มาเลยร้อง
อ๋ออ๋ออ๋อ เงี้ยนะ
อือฮึ เอ่ม อะไรนะเอ่อ
สวย เย้ นู่นบาสไป airdrop
นะครับ Alpha Raptor อะสี่ตัวเนี่ยไอ้เหี้ยใครไปจับได้ใครไปสู้ได้ภาษานี้
กูไปแล้วกูบินไปแล้วแหวนเนี่ยบาสมึงเห็นไดโนเสาร์ที่มันมันมันมีเกาะเต็มตัวป่ะที่เหมือน skin อะ มึงตีมึงได้ของนะเว้ยตีเนี่ยมึงเห็นป่ะ
ฮะ อ๋อเทคอะนะ
เออตีได้ของ
อ๋อพวกเทค เทคแค่มึงมึงตีได้แค่พาราซอนั่นแหละมึงตีเทคสเตโกไม่ไหวหรอก
ตี <laughs>
มันคือสเตโกซอรัสนะเต้
อย่าไปกลัว
เนี่ยไอ้นกเต้เห็นนกตัวนั้นปะเห็นนกตัวนั้นปะที่อยู่บนท้องฟ้าเห็นปะที่บินอยู่อะ
เออ
เห็นปะ
นกยักษ์เหรอ
เออ เออสร้างบ้านมันได้นะเว้ยสร้างบ้านได้นะเว้ย
เอ้าไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
อ้าวไอ้ดอกหายไปแล้ว
airdrop หาย น่ะเราหาย
ขึ้นเขาเลยขึ้นเขาเลยจะถึงเขาแล้วขึ้นเขาเลย
บาส
นก
เฮ้ยบาส
stamina หมดว่ะ
เต็มน่าจะหมด
stamina หมดเลย
ชื่อตรงนี้จะมีตัวอะไรมาแดกไหมเนี่ย
แถวนี้น่าจะมีอโลซอรัสนะเท่าที่ดูมา ระวังด้วย
อย่าไปกลัว
อะโลซอรัสถ้าอยู่เป็นฝูงมันตีบวก buff เลือดไหลนะ
อุ้ยไอสัตว์กูและไม่ใช่แรปเตอร์
เออ กูตีเองตัวเนี้ย มึงมา ลุมตีดิลุมตี
อืมสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง หนึ่ง
เฮ้ยอย่าไปตีตัวนั้นตัวนั้นมันปล่อยพิษตัวนั้นมันปล่อยพิษ ตัวเนี้ยตัวเนี้ยปล่อยพิษเต้มันจะทำให้เราให้ไดโนเสาร์เราตีมั่ว ฮะ เอาคิตตันไงระวังแกกาโนนะเตรียม stamina ไว้น่าจะมีแกกาโนซอ
เราคือเรามาเอาคริปตัน คริสตัลใช่ไหม
ใช่จะมาเอาคิตตัน เหล็กบนเนี้ยเยอะมาก เนี่ยถ้ากูได้ไอกิโลนะฟาร์มเหล็กดีจังเลยค่ะนะโอ้โหเนี่ยเหล็กเนี่ยแร่เหล็กเต็มเลยนะ เนี่ยเหล็กเต้เนี่ยคือเหล็กเนี่ยเนี่ยคือเหล็กก้อนเนี้ยก้อนเนี้ยคือเหล็ก
เอาปะล่ะ
ก้อนนี้คือเหล็ก
เอาไปก่อนก็ได้
น้ำหนักนกไม่พอต้องมาใหม่วันหลังน้ำหนักนกไม่พอเอาคิตตันกัน คิตตันอยู่ยอดคิตตันอยู่ยอด
อยู่ยอด
ไอ้สัตว์ นกอินทรีชิบหายแล้วอาเจนทีฟระวังด้วย
ออกขวาดิ ออกขวาเต็มตัวออกขวาเต็มตัว
เอากันเอากัน เอากัน
พักก่อน
ตอนนี้มึงพักก่อน
พักเถอะ
มีอาเจนทีฟอยู่ในไหนปะน่ะทางซ้ายน่ะ
ควรจะพักเถอะ
มาแล้วไอ้เหี้ยมาปะน่ะไม่มาแล้วไป
โอ้ เฮ้ยพระจันทร์สวยว่ะ พระจันทร์นี่บ้าเนาะ
จะถึงยอดแล้วจะถึงยอดแล้วเต้นิดเดียว
บาสพระจันทร์นี่บ้าเนาะ
ทำไมวะ
ไม่เต็ม
ห่วย หัวหกแม่
<laughs> เฮ้ยถึงแล้วอ่ะ
โอ้ถึงแล้วเย้
ไหนวะคิตตัน
นี่ไงแท่งแท่งเรืองแสงนะ
แทงแทงเรืองแสง
วู้ เหี้ยชิบหายแล้วเต้
อันนี้อะไรอ่ะ
เต้ กูลืมกูชิบหายแล้วเต้ชิบหายแล้ว กูลืมเอาพี่ลืมเอา
อะไรเนี่ย
pickaxe เหล็กมามันใช้ pickaxe หินตีไม่ได้
แกมมาบัตมาเกอร์โทฟี่หนึ่ง
อ๋อบอสแมงมุมอย่าไปยุ่งเลย
อ๋อ อ๋อนี่คือ
เต้รออยู่แถวนี้ปะรอแถวนี้ปะเดี๋ยวกูมา
นี่คือ ทำไมวะ
กูลืมเอา pickaxe เหล็กมาไอ้เหี้ย
อ้าวชิปหายแล้ว ขุดไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ได้แต่หิน เวยเอ้ย
อ่า
เดินทางมาซะดีเลยกูลืมปวดรถ
โอเคเพื่อนแต่ตอนเนี้ยตัวกูร้อนวะ
กลับบ้านไหม
อ่าชิบหายแล้วแล้วแล้วเฮ้ยนี่บ้านใครวะ
ไปโซนแรงเขาเนี่ย
ไอ้บาส
โหเยี่ยมบ้านเทคว่ะเหี้ยแม่งแม่งต้องตีบอสแล้วแน่เลย
โอ้ โห เกิน เด็ดไข้
แม่งน่าจะตีบอสแล้วล่ะน่าจะตีบัตรแล้วล่ะ นะ
บาสสักวันเว้ย
เราหลอก
สักวันเว้ยบ้านเราจะเป็นอย่างนั้นเว้ย
เราหลอก
โอ้โห airdrop ยังไม่ตกเลยนะ
ไปฟ้าก่อนไปฟ้าก่อน ระวังแกกันโนนะเว้ย
โหที่ไหน
กูพังสตาร์ไม่เอาแล้วนะ
ขึ้นชื่อ Ninrocker ชิบหายคริปตอนคริสตัลนี่ใช่ดาวที่ซูเปอร์แมนอยู่อะ
อืมแต่ว่าต้องกลับ เอา พี เอส เหล็กก่อนนะเยอะพลาดอีก
สัตว์เมินเมินโดนเมินเล่น
ไอ้ดอกมาแล้ว
airdrop มีอะไรบ้างวะ
ได้ละ
เอ่อ
เฮ้ยที่ขี่อะไรวะ บูปินสเตโกเอามาดิเอามาดิ
เก็บหมด
ไปไอ้ดอกม่วงกัน ไปไอ้ดอกม่วงกัน
ไหนของใครวะเนี่ย
ไปทางกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย บาส
เดี๋ยวไป ไปไอ้ดอกม่วงกันแล้วกลับบ้านกันเดี๋ยวกูมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่กูนะเต้เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่อีกรอบ
จะทิ้ง ใจคอจะทิ้งกูอย่างเดียวเลย เดี๋ยว part หน้ามาเอาแล้วกัน part นี้ไว้แค่นี้
เอ้ยไอ้ดอกฟ้าลงข้างๆอย่างเงี้ยไอ้ชิบหาย
เปิดมาเลยไอสัตว์เลย
ระวังด้วยจู่ๆเสือกระโดดลากมึงลงจากอานแซจากที่ขี่นกอยู่อะระวังด้วยกูโดนมาแล้ว
โอ้โห บาสดูด้วยนี่ใคร
เพราะมึงนี่แหละกูถึงได้เป็นห่วงเนี่ย
<laughs> กูดูเอง
ไอ้เต้ดูรอบๆดูด้วยนะมีตัวแล้วบอกไอ้เธอระเบิดไอ้ชิบหายแล้วรีบเอากลับด่วนเลย ไปไอ้เต้เธอระเบิดไอ้เต้เธอระเบิดไป
นกกูอยู่ไหนวะนกกูอยู่ไหนวะ
อยู่นี่ตามกูอยู่ ตามมึงน่ะข้างหลังมึงน่ะเร็วๆเธอระเบิดไป
บาส แหวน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 
อ้าวเธอระเบิดตายแล้ว
มึงแตกตื่นอะไร
ไอ้
ฮะ
บูปินเทเลเบิร์ดใช่
โอเค
บูปินเทเลเบิร์ดกูได้มาสองอันแล้ว
เฮ้ย บ้านมึงทำดีว่ะ
ระวังด้วยเสือแม่งแอบอยู่ต้นไม้ก็มี
ก็ต้องบินให้สูง
สูงกูเคยโดนกระโดดลากจากบนยอดต้นไม้ไอ้เหี้ยแบบงงมาก นกแบบมันกระโดดลากกูลงจากกลางปีกนกเลยแบบกูอยู่บนนกเนี่ยแล้วมันกระโดดข้ามกูลงไปเลย เฮ้ยแองคิโลโอ้เจอแล้ว แองคิโลอยากได้เต้อยากได้แองคิโลสลัด มาแล้วมาแล้วมาแล้วเวลเท่าไหร่เต้เวลเท่าไหร่เก็บได้เปล่าไม่ได้บอก
ไม่ได้บาส
เก็บได้เปล่า
ไม่ได้ทำไมเก็บไม่ได้วะ
กูเก็บได้
เวลสี่ห้า
เก็บเวลไม่ถึงอะ
เวลสี่ห้า
เก็บละ
ได้อะไรมา
บูปินเมทัลไดโนเสาร์เกต เต้มึงบินห่างต้นไม้ใหญ่ๆไว้นะมันน่าจะแอบเกาะอยู่บนต้นไม้แล้วรอกระโดดข้าม
บาสคิดไปเอง
กูเจอจนกูเข็ดแล้วเข้าใจไหม
อืม บ้าน่ะ
อืมสาธุขอให้มึงโดน
เชี่ย stamina จะหมด
ลงก่อนลงก่อนลงก่อนแถวนี้ไม่มีตัวกินเนื้อ
อู้นั่นไงกูโดนแล้ว
กูให้มึงลงนกเฉยๆอ้าว
บาสคิดไปเอง อู้นั่นไงกูโดนแล้ว
กูให้มึงลงนกเฉยๆอ้าว เฮียเสือมันเอานกมันจะเอานก
ไอ้สัส
เนี่ยเสือเนี่ยตัวนี้เลยเนี่ยที่กัดกูเนี่ยตัวนี้เลยเนี่ยเต้เป็นไงล่ะไม่มีหรอก ไม่มีหรอกกูบอกแล้วไม่มีหรอก ตัวนี้เลยเนี่ย
กำลัง
มึงไม่ห่วงกูห่วงนกสุด
กำลังกำลังลงจอดแบบงามๆเลยแชท
กูต้องลากมันไปไกลๆก่อนงั้นนะ
งั้นกูรออยู่ที่บ้านเด้อ
รออยู่บ้านเฮียเลย
แล้วกูจะไปยังไงอ่ะ
ไหนวะ
คือยังไงอ่ะกูกูต้องขี่ไดโนเสาร์ไปใช่ไหม
เสือกิน ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยว กูบินหามา ฟังเสียงมา
ห่าง ห่างแค่แม่น้ำ
ไม่มีใช่ไหมไม่มีโอเคไม่มี
แม่น้ำ แป๊บคืบเดียวก็ถึงแล้วเนี่ย
โหตัวมึงหนักด้วยนกกูจะรับไหวไหมเนี่ย
ฮะ
ปกติเขาลงจากนกกันเหรอเวลาลงอ่ะ
กูไม่ได้ลงจากนกมันตะครุบกูแล้วกูก็ล่วงจากนกไปเลย
ใช่ก็เหมือนกูเป๊ะเลยกูบอกแล้ว เป๊ะเลย
เออก็กูลงจอดปกติไง
สามสิบ
กำลังจะถึงพื้นเลยแบบงามๆแบบสวยๆเลย กูก็อะ
วาง บ้านดีกว่า
เวลาลง ไปไหนไปไหนไปไปไหน
ได้แบร์ไม่ใช่แล้วแบร์
นี่
อยู่ในนกอะของมึง
เออจำแจ่มเลิกข้อ
เอาของอาจจะนกให้หมดอะ
จำแจ่มยังไม่ตาย
ของของมึงกลัวมาให้แค่นั้นแหละ
โอ้ยแค่นี้ก็ดีแล้ว เฮ้ยเชี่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 ยเดี๋ยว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  บินชนชนไม้ ยืนข้างบ้านหรือไว้บนบ้าน
ข้างบ้านสิเดี๋ยวอีกนดอนไปเว้นบนบ้านทำไม
เป็นดอน
โอ้ย เหลือเต่ากูยังไม่มีคู่อยู่ตัวเดียวสินะ
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
เอา raptor มายืนใกล้ๆกัน อ๋อ raptor มาจอดตรงนี้นี่ มายืนใกล้หนามแล้วก็ตายหรอก raptor มาอยู่นี่เอา raptor มานี่
raptor มีกี่ตัวสามตัวใช่ไหม เฮ้ยอ่าน raptor นี่อันไหนวะ
เอ่อ raptor saddle
เนี่ย raptor fiber ไฮวูด
มึงจะไปใส่ขี้อะไรเยอะแยะ
ไฟเบอร์ไฮวูด หายให้มันร้อนเลยชิบหาย ล่าเนื้อแป๊บ นี่ปล่อยแล้ว
อ๋อ เพียกเหล็กน่าเสร็จแล้วปะวะเสร็จแล้วมั้ง
เปลืองลูกดอกกูไหมเนี่ย
มึงจะยิงอะไรมึงยิงตัว
พาราซอ
ยิงไปได้ยิงตาย
ยิงตาย เออโดนด้วยอะ ตายยากตายเย็นจริงๆ
โอ้ยลูกศอกถังหน้ากูมีเสียงวี่ด้วยนะ
ไอ้สัส
จบไหม
สามสิบนัดมึงคิดดู
สามสิบนัดเลยหอกคุณแทงกี่ทีหลัง ก็ดูเลเวลมันสิเท่าไหร่
คุ้มไหมสามสิบนัดเนี่ย โอเค ห้า
เข้าบ้านดีกว่าขี้เกียจตีพวกมึงแล้วกูเบื่อ เดี๋ยวกูอาบน้ำมัน
อือฮึ
โอ้ยโนหมด
สวย ชื่อชื่ออะไรดี เดลต้าแล้วกัน เดลต้าอ่า เดลต้า โอเควันนี้พอแค่นี้